GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะที่กำลังติดตามรับชมเรื่องราวของเสี่ยวจ้านกับหวังอี้ป๋อในช่วงของค่ำคืนนี้พุธกลางสัปดาห์ที่สี่ธันวาคมนะคะส่งความสุขกันไปอย่างทุกพื้นที่ขอทุกคนมีความสุขมากๆขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นแล้วก็ฝากสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามด้วยนะคะก็ฝากกดติดตามฝากกด sub ด้วยฝากสนับสนุนช่อง GuSu Land ของเราด้วยนะคะพี่น้องวันนี้เราก็ขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อเลยมาตั้งแต่เช้านะคะหวังอี้ป๋อเปิดตัวเป็น Global Spokesperson สำหรับแบรนด์นะคะเครื่องโกนหนวดที่ชื่อว่า User เป็นเครื่องโกนหนวดขนาดจิ๋วแบบเล็กมากๆดูไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นเครื่องโกนหนวดหวังอี้ป๋อก็อัพโฆษณาในช่วงสายๆวันนี้นะคะในโฆษณาก็สวมสูทสีดำพร้อมทั้งเครื่องโกนหนวดแบบมินินะขนาดเล็กขนาดจิ๋วแล้วก็บอกว่าผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เป็น Global Brand Spokesperson ของ User คือเป็นโฆษกระดับโลกของแบรนด์นี้ค่ะหวังอี้บอกว่าเริ่มต้นยุคใหม่ของเครื่องโกนหนวดแบบมินิและก็ต้อนรับตัวเองในแบบที่ดีขึ้นโฆษณาความยาวหนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบวินาทีนะคะหวังอี้ป๋อก็สวมสูทสีดำคือหล่อเท่มากๆณเวลาที่แวมอัดเสียงอยู่นี้นะคะใกล้ที่จะ สิบแปดนาฬิกาแล้วคนดูไป สิบสี่ล้านกับอีก เจ็ดแสนกว่าวิวโอ้โหสุดมากๆนี่เป็นโฆษณาตัวล่าสุดของหวังอี้ป๋อนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่ค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปินนะคะที่มีโฆษณาอยู่ในมือเยอะที่สุดที่แวมนับดูนะคะในจิงตงแบรนด์สตาร์มีสามสิบเอ็ดแบรนด์แต่ที่ Account แฟนแจ้งมานะคะมีทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเก้าแบรนด์คืออยู่ในมือณปัจจุบันนี้สำหรับหวังอี้ป๋อเป็นศิลปินจีนนะที่มีโฆษณาอยู่ในมือเยอะที่สุดมากันครบทุกวงจรนะคะหวังอี้ป๋อ User ค่ะในเวป๋อก็ welcome หวังอี้ป๋อบอกว่าไม่ถูกกำหนดปฏิเสธความธรรมดาท้าทายตัวตนใหม่ๆ แล้วก็ต้อนรับหวังอี้ป๋อเป็น Global Brand Spokesperson ของ User มาร่วมกันเริ่มต้นยุคใหม่ของเครื่องโกนหนวดไฟฟ้ามินิไปด้วยกันหวังอี้ป๋อมีสวัสดีทักทายแฟนๆทั่วโลกด้วยนะคะในฐานะของ
Hello，大家好，我是有色品牌全球代言人王一博。不管生活还是工作，都要追求极致，全力以赴。
โฆษกแบรนด์ระดับโลกของแบรนด์ User หวังอี้ป๋อว่าสวัสดีครับทุกคนผมหวังอี้ป๋อนะครับ
正如有色一样，拒绝平庸，打破规则，带来一个又一个让人惊喜的产品。
Global Brand Spokesperson ของ User ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานเนี่ย
请期待接下来与有色一起打造一个新的商品，让我们一起以出色的姿态迎接新的一天。
ก็ล้วนต้องไล่ตามจุดสูงสุดอย่างเต็มที่เหมือนกันกับ User เลยนะครับปฏิเสธความไม่ธรรมดานำเสนอ product ที่ทำให้ทุกคนนั้นเซอร์ไพรส์แล้วก็เฝ้ารอ product กันต่อไปเสมอ
Hello，大家好，我是有色品牌全球代言人王一博。不管生活还是工作，都要追求极致，全力以赴。
มาเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ไปด้วยกันกับ User และให้พวกเราได้มีความโดดเด่นพร้อมต้อนรับ
正如有色一样，拒绝平庸，打破规则，带来一个又一个让人惊。
ความท้าทายใหม่ๆไปด้วยกันนะครับ User ก็อัพภาพมาหวังอี้ป๋อแบบหล่อมากๆในชุดสูทสีดำ พร้อมกับเครื่องโกนหนวดมินิ ก็มีแฟนๆบอกมาเม้นแซวบอกว่าหวังอี้ป๋อเธอมีหนวดด้วยเหรอ เธอโฆษณาเครื่องโกนหนวด แล้วก็มีคนมาบอกว่าเอ้าหวังอี้ป๋อไม่มีหนวดแต่ตอนนี้เซียวจ้านเอาไว้หนวดไงหวังอี้ป๋อโฆษณาเครื่องโกนหนวดนะคะทันทีที่เซียวจ้านอัพรูปภาพนะคะที่แบบไว้หนวดเนี่ยเครื่องโกนหนวดก็มาเลยแล้วก็แซวกันไปนะคะก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักทั้งพี่ทั้งน้องนะคะทั้งเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนี่แหละคนที่เรารักทั้งสองคนใครไม่เชื่อมโยงไปหากันก็ไม่เป็นไรค่ะเราเชื่อมโยงด้วยความสุขด้วยความรักคนทั้งสองจากสินค้าของหวังอี้ป๋อนะคะแบรนด์ล่าสุดที่เปิดตัวในช่วงของวันนี้หวังอี้ป๋อเป็นโฆษกแบรนด์ระดับโลกค่ะเราก็มาต่อที่งานช่วงเมื่อวานนี้กับการเดินทางไปที่หางโจวนะคะหวังอี้ป๋อก็สร้างความฮือฮาเหมือนเดิมเป็นจุดเด่นเป็นไอคอนจริงๆนะคะผู้คนที่อยู่ในงานก็ให้ความสนใจมากๆเสน่ห์แรงเนื้อหอมที่สุดนะคะหวังอี้ป๋อมีแต่คนที่อยากจะอยู่ใกล้แล้วก็พูดคุยด้วยเดินเข้างานแบบเท่มากๆนะคะรวมถึงทีมงานที่ไปด้วยกันผู้ที่สตาฟดูแลหวังอี้ป๋อค่ะหวังอี้ป๋อในฐานะของ brand ambassador ของ Chanel นะคะก็เดินทางไปร่วมงานสำหรับ Chanel สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า Media Show ไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ค่ะในช่วงเมื่อวานนี้ขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official ด้วยนะคะสำหรับการอัพรูปภาพของหวังอี้ป๋อแบบหล่อมากๆทั้งหล่อน่ารักจริงๆเป็นชุดเสื้อผ้าของแบรนด์ Chanel นั่นเองคอลเลคชันปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า มีสร้อยคอมุกนะคะมีเข็มกลัดดอกคาเมเลียแล้วก็แหวน Coco Clutch ซึ่งเราก็ชอบมากๆเพราะว่ามันเป็นแหวนแบบมีรูปตัว X อยู่ในนั้นใน account เว็บปอของหวังอี้ป๋อนะคะก็มีถ่ายทอดสด เมื่อวานนี้แวมดูไม่ทันหรอกตอนที่หวังอี้ป๋อถ่ายทอดสดอยู่แต่ว่าแฟนๆเราเข้าไปดูเยอะมากๆในตอน real time นะคะสองล้าน สำหรับการเข้าไปดูพี่น้องคิดดูแล้วกัน ถ่ายทอดสดแบบสองนาทีกว่า ก็มีการแบบพูดคุยกับแฟนๆด้วย แล้วก็มีคนถามหวังอี้ป๋อเนี่ยได้ยินชัด
还有一个小时叫
หวังอี้ป๋อ 吃饭了吗
出门问，呃，一博老师吃饭了吗？
หวังอี้ป๋อกินข้าวหรือยัง เนี่ยมีถามด้วยนะคะก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะคะหวังอี้ป๋อก็ทำอะไรที่น่ารักน่ารักนั่นแหละคนที่เรารักนะทำอะไรแล้วก็รู้สึกว่าน่ารัก
吃的什么呢？好。
แฟนๆก็ไปรอกันที่หางโจวแบบเยอะมากๆค่ะสำหรับในช่วงเมื่อวานทางด้านของโวกเนี่ยก็มีอัพรูปภาพหวังอี้ป๋อที่ถ่ายออกมาแบบหล่อมากๆด้วยและหวังอี้ป๋อก็ทักทายแฟนๆนะคะสำหรับแฟนๆที่สารโวกบอกสวัสดีครับเพื่อนๆชาวโวกสิงคโปร์ทุกคนนะคะผมหวังอี้ป๋อ
Hello，新加坡的朋友们，大家好，我是王一博。我自己本身喜欢运动，还有户外运动，可能在运动方面呢，
ผมเองก็ชื่นชอบในกีฬาแล้วก็กีฬา outdoor ครับ
希望能够合作一些单品吧。
ในด้านกีฬาผมก็หวังว่าจะสามารถ
呃，很每次都会很期待设计，然后
ที่จะ collab item บางอย่างร่วมกับ Chanel ได้ทุกครั้งก็ล้วนรอคอยเรื่องของการออกแบบมากๆเลยครับแล้วก็เรื่องเบื้องหลังแล้วก็แรงบันดาลใจในการที่จะดีไซน์ด้วยก็ถือว่ามาสร้างสีสันในช่วงกลางสัปดาห์ให้เราแบบหายคิดถึงกันนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยฮอตร้อนแรงมากนะพี่น้องอย่างที่เราเห็นในแฮชแท็กในเวปอชาร์ตระเบิดกันเลยข้างหนึ่ง
设计背后的灵感。
ติดกันทุกหัวข้อเลยนะคะหวังอี้ป๋อสำหรับ main hot search ในช่วงเมื่อวานนี้กับการเดินทางไปร่วมงานชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Chanel นอกจากหวังอี้ป๋อแล้วยังมีศิลปินชื่อดังอีกเพียบเลยนะคะมาจากเมืองนอกก็มีเมื่อวานนี้หวังอี้ป๋อก็อัปเดต Instagram ด้วยนะคะเป็นภาพแบบขาวดำหมดเลยคลาสสิกมากๆสำหรับการร่วมชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Chanel ค่ะก็ติดแฮชแท็กอย่างเดียวนะคะคือช่วยโปรโมทงานหวังอี้ป๋อไม่ไม่ได้พูดอะไรติดแฮชแท็ก Chanel m e d i d a นะคะแล้วก็ Chanel Show และนี่คือ account จริงๆของหวังอี้ป๋อนะคะสำหรับ Instagram ผู้ติดตามทั้งหมดเนี่ยสามล้านสามแสนคน up แล้วก็ follow อยู่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่ ร้อยสอง คน โพสต์ล่าสุดนะคะเป็นโพสต์ที่ ห้าสิบเก้า
I was born to love you.
จากน้องเรามาที่พี่กันบ้างนะคะ จากหวังอี้ป๋อมาที่เซียวจ้าน เมื่อวานช่วงบ่ายเซียวจ้านเซโอค่ะก็ตัดคลิปแบบน่ารักน่ารักนะคะเล็กๆ มาให้ได้ฟินกันนะคะกับเซียวจ้านที่หล่อมากๆบอกว่าล่องลอยในความฝันมองหาวิธีที่ตัดกับความเป็นจริงยอดเยี่ยมไปเลยนะคะเรายังคงรอคอยที่จะซื้อค่ะอัลบั้มของเซียวจ้านสำหรับอัลบั้มชุดแรกนะคะโซโล่อัลบั้มของเซียวจ้านวอร์เมนตอนนี้เพลงก็ปล่อยมาครบแล้วนะคะพี่น้องเรารออยู่ค่ะ แล้วแวมก็เชื่อว่าทางด้านของประเทศไทยเนี่ยต้องมีคนนำเข้ามาจำหน่ายแน่ๆ เหมือนตอนเพลง Made to Love ตอนนั้นก็มีเปิดให้ดาวน์โหลด ผ่านทาง วี ที วี อย่างที่เราทราบกันนะคะว่า Tencent Music ในเครือ Tencent เนี่ยอยู่เบื้องหลังในส่วนของการผลิตงานของเซียวจ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าที่จะได้ซื้อผ่านทาง วี ที วี หรืออะไรยังไง ก็มารอติดตามไปด้วยกันค่ะพี่น้อง แน่นอนที่สุดนะพวกเรารอซื้อรอที่จะสนับสนุนเซียวจ้านอย่างเต็มที่เลยเพลงยอดเยี่ยมแบบเพราะโดนทุกเพลง แต่ส่งความคิดถึงเซียวจ้านเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นค่ะ อย่างที่พี่น้องเห็นอยู่ ก็เป็นการโปรโมทนะคะ ภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก Legend of the Condor Hero The Great Hero นะคะ ที่วันด้าพาซาที่กรุงปักกิ่ง เรารอคอยอยู่นะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกรวมถึงจ้างไห่จ้วนด้วย เราก็รู้แน่ชัดแล้วนะคะจ้างไห่จ้วนเนี่ยจะฉายในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า และมังกรหยกก็เข้าฉายระบุวันแล้วนะคะ ว่าวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ช่วงตรุษจีนนะวันแรก ส่วนซีรีส์ของเซียวจ้านนะคะที่ร่วมแสดงกับเหรินหมินค่ะ ซีรีส์เรื่องลำนำกระดูกหยก จะออกอากาศทางลาลาทีวีที่ญี่ปุ่น ในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วย ทางด้านสถานีโทรทัศน์นะคะเขาก็เขียนแบบชื่นชมเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีน เขาก็จะนำมา on air ในช่วงของเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เราดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะ เพราะว่าผลงานก็กระจายออกไป on air เนี่ยทั่วโลกเลย นอกจากนั้นนะภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกก็ฉายทั่วโลกพร้อมกันอยู่แล้ว เซียวจ้านบทบาทกล้วยเจ๋ง ขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับการติดตามรับชมช่อง GuSu Land ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ทุก Super Thanks แล้วก็แฟนๆฟิกเสียงช่องเรานะ คุณยายคุณแม่คุณป้า แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชม แวมขอบคุณมากๆเลยนะคะ เวลาที่มีคนจำตัวละครได้เนี่ยแวมดีใจมากๆ คือลุ้นอยู่นะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง เรื่องนี้แบบจะติดไหมนะ จะอะไรไหมนะ ก็ลุ้นอยู่ แต่ก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ แล้วก็เขียนเองอะคิดเอง ทุกสิ่งทุกอย่างไปจากจินตนาการของแวมเอง ก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่ได้จินตนาการแล้วก็ได้บอกเล่าเรื่องราวที่ตัวเองคิดไปสู่พี่น้องที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อเหมือนกัน มีความสุขไปด้วยกัน อินไปด้วยกัน สำหรับ อี พี ที่สามนะคะแวมก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุด ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ คืนนี้ก็ทุกคนนั้นนอนหลับฝันดี และขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ